เอ๊ะผมไปเรื่องไหนต่อบ้านบรรทมศิลป์ บ้านพิษณุโลก
<chuckles> ค่ะ
เอ๊ะใช่ไหมค้นมาหน่อย เออบ้านพิษณุโลกเนี่ยจริงๆเป็นบ้านพักประจำตำแหน่งนายกรัฐมนตรีแห่งประเทศไทยนะ
ค่ะ
แต่นายกไม่เคยไปพักเลย ดูเหมือนจะมีคุณทักษิณเคยไปนอนอยู่คืนหนึ่งมั้ง สมัยเป็นนายกอ่ะ แต่บ้านนี้เป็นตำนาน ตั้งแต่สมัยพลเอกชาติชายชุนวัน พลเอกชาติชายรัฐบาลก่อตั้งเมื่อปีสามหนึ่ง แล้วก่อกำเนิดที่ปรึกษาที่โด่งดังที่สุดเป็นคณะที่ปรึกษาที่โด่งดังที่สุดในประวัติศาสตร์การเมืองไทยเรียกว่าบ้านพิษ แล้วในเวลาต่อมาหลังจากถูกรัฐประหาร บ้านพิษก็ถูกครหาว่าเป็นที่มา อยู่เหมือนกัน พลเอก ชาติชายท่านถูกรัฐประหารเมื่อปี สามสี่ใช่ไหม สามสี่ เออ ก็ คือบ้านพิษยุคนั้นนะน้องไบร์ท อาจารย์พันศักดิ์วิญญรัตน์ เป็นประธาน คณะที่ปรึกษาบ้านพิษผมเอาเท่าที่ผมจำได้นะจำได้ไม่หมด บวรศักดิ์อุวรโณนะ
อ๋อ ค่ะ
สุรเกียรติเสถียรไทยนะ
ค่ะ
แล้วมีใครอีกอะ เออ ไกรศักดิ์ชุนวัน
ค่ะ
เนี่ยเขาเรียกบ้านพิษ โด่งดังมากตอนนั้นและต้องยอมรับว่ามีบทบาทสำคัญ การทำงานเบื้องหลังตอนนั้นณชาติพลเอกชาติชายประกาศวันรับตำแหน่งเขาเรียก first speed เปลี่ยนสนามรบเป็นตลาดการค้าหรือสนามการค้าจำได้ไหม แล้วบ้านพิษนี่แหละ มีบทบาทสำคัญ ที่ปรึกษาเนี่ย ตอนนั้นผมก็จำได้ว่ามีการนัดให้พบกันไม่เป็นทางการตอนนั้นมีเรื่องเขมรสามฝ่ายในกัมพูชาแล้วก็มีฮุนเซน อันนี้อดีต ที่พูดมาต้องเยื่อนยาวก็เพราะเพื่อจะบอกว่าเมื่อวานนี้ ท่านนายกรัฐมนตรีแพทองธาร ท่านตั้งคณะที่ปรึกษาข้อที่หนึ่ง อาจารย์พันศักดิ์วิยรัตน์ปัจจุบันอายุแปดสิบนะ เป็นประธานที่ปรึกษานโยบายนายกรัฐมนตรี
ใช่ค่ะ
แล้วมีท่านอื่นๆที่มีคำสั่งไปก่อนหน้าก็จะมีคุณสุภูธสายเชื้อใช่ไหม
ก็มีคุณหมอ ใช่ คุณหมอสุรพงษ์สืบวงลี
หมอเลียบสุรพงษ์สืบวงลีเป็นรองประธานใช่ไหม
อามีอาจารย์ธงทอง จันทรังสุค่ะ
อาจารย์ธงทองคุณพงเทพแพทย์กาญจนา
ใช่ แล้วก็คุณหมอพรหมินทร์ เลิศสุริย์เดชค่ะ
อาคุณหมอมานั่งหารือไม่ได้เป็นที่ปรึกษาเพราะหมอมิ้งเป็นเลขานายก
ใช่ๆๆเป็นเลขา เป็นเลขา
เอาข้อที่หนึ่ง
มีห้า คน
คุณพันศักดิ์เป็นประธาน
ษา ใช่ค่ะ
อ่าเนี่ย ท่านนายกเลือกที่จะมาใช้ที่ปรึกษา ให้ทำงานที่นี่ ประหนึ่งเหมือนย้อนกลับไปปีสามหนึ่งเลย พอเด็กชาติชายเขาให้ที่ปรึกษาทำงานที่นี่แหละท่านผู้ชมบ้านพิษ อาก่อนเข้าไปเขาว่าที่นี่เนี่ย มันมีความเชื่อบางอย่าง ไปไหว้ก่อน
ค่ะ
ไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ใช่ไหม
ใช่ค่ะ เมื่อวานนี้ก็จะเห็นภาพนี่ค่ะ ท่านนายกเข้าบ้านพิษณุโลกครั้งแรกนะคะ
อืม
บ้านพิษณุโลกอยู่ที่ถนนพิษณุโลกเขตดุสิตค่ะ
อืม อืม
ท่านนายกรัฐมนตรีเข้าบ้านพิษณุโลกช่วงประมาณ เก้าโมงเช้า
แล้ว
นี่ค่ะ เข้าไปถึงก็ต้องสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก่อนนะคะ
อืม
ที่ท่านนายกเข้าไปใช้บ้านพิษก็คือจะประชุมร่วมกับคณะที่ปรึกษานโยบายของนายกรัฐมนตรีซึ่งมี ห้า ท่านอย่างที่เราบอกไป
อืม เอาเมื่อก่อนมีคุณสุขุมพันธ์ด้วย อาท่านผู้ชมบอกมาขอบพระคุณมาก ที่ปรึกษาบ้านพิษยุคคุณสุรเกียรติคุณพันศักดิ์คุณบวรศักดิ์ คุณไกรศักดิ์มีคุณสุขุมพันธ์บริพัตรด้วย
อ่าค่ะ
อายุนั้นต่อสิ
ค่ะ
อืม
อ่ะ นี่ดูบรรยากาศก่อนนะคะ ท่านก็ไปสักการะศาลพระภูมิเจ้าที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ จากนั้นก็เข้าไปหารือกันด้านในค่ะ
ที่นี่เนี่ยสำคัญมากนะ ผมจะบอกเลย
มีศาลเจ้าพ่อท้าวหิรัญพนาศูนย์
คุณ
มีพระพรหม มีพระพุทธรูปในบ้านพิษณุโลกนะคะ
และที่สำคัญ
ท่านก็ลงมาสักการะพระนารายณ์บรรทมสินธุ์
รวมถึง
เป็นมีสัญลักษณ์พระราชทานเครื่องหมายประจำตระกูลนะคะ
อืม
ประดิษฐานอยู่บนแท่นศิลาในอ่างน้ำพุนี่ค่ะ
อ้าว ก็แปลว่าที่นี่คณะที่ปรึกษานโยบายนายกจะทำงานที่นี่นะ แล้วท่านนายกจะประชุมด้วยทุกวันพฤหัส นายกจะประชุมทุกวันพฤหัส นั่นก็แปลว่าอย่างที่บอกนายกอุ๊งอิ๊งเนี่ย ท่านบอกไว้แล้วว่าท่านมาด้วยจุดเด่นของท่านคือมีทีมงานที่ดี หรือทีมงานที่แข็งแกร่งใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ที่พูดมาตั้งแต่วันแรกที่เราเป็น first speed อันนี้ก็เป็นคณะที่ปรึกษานโยบาย ขณะที่ในเวลาต่อมาท่านไปวปอก่อนไม่ใช่เหรอแล้วกลับมาคุยอ่ะ
มินิวปอ
เออ
มินิวปอ ท่านไปรับจบหลักสูตรนะคะ รับประกาศนียบัตร เป็นนักศึกษาในรุ่นมินิวปอ นี่มอบโดยผู้บัญชาการทหารสูงสุดพลเอกทรงวิทย์หนุนภักดีค่ะ
แต่ผมย้อนกลับมาบ้านพิษ หมอเลียบเป็นคนเล่าให้ฟังในฐานะรองประธานคณะที่ปรึกษานโยบายนายกรัฐมนตรี เป็นคนแถลงผลการประชุมร่วมกับนายกรัฐมนตรีเป็นครั้งแรกว่านายก ขอบคุณทั้งห้าท่านที่มารับเป็นที่ปรึกษา ขอให้นำเสนอความเห็นตรงไปตรงมา กับนายกทั้งที่เห็นด้วยกับไม่เห็นด้วยเพื่อให้ข้อมูลรอบด้าน ที่ปรึกษาทั้งห้าคนจะให้คำเสนอแนะไม่จำกัดเฉพาะด้านที่เชี่ยวชาญแต่จะขับเคลื่อนเรื่องที่ถนัดเป็นพิเศษเช่น
อย่างเช่นอาจารย์ธงทองเนี่ยค่ะ อาจารย์สนใจการปฏิรูประบบราชการให้ง่ายต่อการรับใช้ประชาชน
คุณพงเทพเทพกัญจนาอดีตสสเพื่อไทยรักไทยซึ่งเคยเป็นอดีตผู้พิพากษา
ก็จะช่วยดูเรื่องกฎหมายต่างๆ เอื้ออำนวยต่อการขับเคลื่อนระบบราชการ
คุณสุภูตสายเชื้อ
ท่านนี้สนใจนโยบายด้านเศรษฐกิจค่ะ
อ่า
ส่วนตัวคุณหมอสุรพงษ์เนี่ยทำงานเชิงสาธารณสุขกับซอฟต์พาวเวอร์
อืม
คุณพันศักดิ์วิญญรัตน์มีประสบการณ์การเมืองมาก เชี่ยวชาญด้านภูมิทัศน์โลกการต่างประเทศส่งเสริม เอส เอ็ม อี นี่
ก็จะมองเห็นภาพรวมทั้งหมด เพื่อจะขับเคลื่อนกับที่ปรึกษาคนอื่น คุณหมอเลียบบอกว่าจะใช้บ้านพิษนี่แหละเป็นสถานที่เชิญผู้รับผิดชอบทั้งภาคราชการเอกชนมาประชุมหารือ หมายถึงที่ปรึกษาจะมีบทบาทเห็นไหม
อืม
เชิญ
เชิญผู้รับผิดชอบไม่ว่าจะเป็นราชการเอกชนมาประชุมหารือกัน จะได้นำเสนอแนวคิดและกำหนดเป็นนโยบายต่อไป
อ่า และ
ที่สำคัญคือไม่ได้คิดแค่ว่าเราจะทำอะไรนะคะ แต่คิดด้วยว่าจะทำอย่างไร
อืม อืม
คือต้องมีแผนชัดเจน ขับเคลื่อนองคาพยพทั้งระบบราชการระบบเศรษฐกิจกำหนดแนวทางที่ชัดเจน ท่านนายกจะมาประชุมด้วยสัปดาห์ละครั้ง ก็คือทุกๆวันพฤหัสบดี จะได้พูดคุยกันถึงนโยบายที่น่าสนใจตรงไปตรงมาและเกิดผลลัพธ์ที่ชัดเจน
มีเรื่องแรกๆบ้างไหม
เรื่องแรกๆคือเรื่องมาตรการเศรษฐกิจช่วยผู้ประสบภัยน้ำท่วม มาตรการแก้หนี้ที่จะได้ผลคือไม่ได้มองแค่เรื่องการสนับสนุนเงินอย่างเดียวนะคะ
อืม
มันต้องเป็นมาตรการที่จะสร้างรายได้ด้วยทำอย่างไรให้ เอส เอ็ม อี ไทยส่งออกต่างประเทศได้จริง
ที่สำคัญอันนี้ยังเป็ดเป็นความลับเหรอ
จิ๊กซอว์
เก็บอ่ะเก็บไว้อ่ะจิ๊กซอว์ที่หายไปอ่ะ
ใช่มีจิ๊กซอว์ตัวที่หายไป
เรามีมาตรการบางอย่างที่คิดว่าจะเป็นจิ๊กซอว์ที่หายไปจะนำเสนอนายกต่อ อันนักข่าวถามต่อมาอะไรอ่ะ
ถามว่าอำนาจหน้าที่ของคณะที่ปรึกษามีผลแค่ไหนค่ะ
ก็พูดคุยอันนี้ตามปกติ
เออไม่ได้ถามว่าจิ๊กซอว์อันนั้นคืออะไร
อ่าทั้งนี้ทั้งนั้น ประเด็นที่น่าสนใจต่อ
จริงๆนักข่าวถามด้วยนะคะว่าเออคณะที่ปรึกษาทุกท่านน่ะดูเป็นวัยเก๋าแต่โลกมันเปลี่ยนไปแล้วว่าจะทำให้คนรุ่นใหม่ไว้วางใจได้อย่างไร
คุณหมอสุรพงษ์ตอบเฉยเลย
คุณพันศักดิ์อายุแปดสิบคุณธงทองเจ็ดสิบที่เหลือหกสิบกว่าแต่เท่าที่ได้คุยเนี่ยทุกท่านมีประสบการณ์มากและยังเรียนรู้ไม่หยุดในทุกด้านเชื่อว่าทั้งห้าคนไม่มีใครตกยุคสมัยค่ะ
และ
เราไม่ได้ทำงานกันห้าคนเราจะมีการตั้งอนุกรรมการมาดูรายละเอียดแต่ละเรื่องด้วยเหมือนกับเป็นสารตั้งต้นนำเสนอนโยบายแก้ปัญหาของประเทศครั้งใหญ่
หมอสุรพงษ์ยืนว่าที่ปรึกษาทุกคนอายุเยอะก็ตามทีแต่ไฟแรงมาก พร้อมเริ่มงานเต็มที่เลย ทั้งนี้ทั้งนั้น ถ้าเปรียบกับสมัยพลเอกชาติชายชูนามอดีตนายกรัฐมนตรี ภาพใหญ่ตอนนั้นคือเปลี่ยนสนามรบเป็นสนามการค้า
เรื่องนั้นใหญ่มากค่ะดังนั้นนายกบอกแล้วว่าระยะเวลาที่เหลืออยู่อีกสองปีกว่าเนี่ยสิ่งที่อยากจะเห็นก็คือคนไทยต้องพ้นความยากจน
ฮะ นี่ใหญ่มากใหญ่กว่าอีกนะ
<laughs> ใหญ่กว่าเปลี่ยนสนามรบเป็นสนามการค้าใช่ไหมคะ
ใช่คนไทยพ้นจากความยากจนน่ะ
เออแล้วก็ประเทศหลุดพ้นจากปัญหาเศรษฐกิจนำไปสู่ทิศทางที่ชัดเจนในการสร้างเศรษฐกิจให้กลับมารุ่งเรืองอีกครั้ง
อืม อ่ะนี่ท่านผู้ชม น่าจับตาดู คือถ้ามาตั้งวงเป็นหมู่คณะ แล้วใช้บ้านพิษและพิษโลกแบบนี้เนี่ยมีนัยยะที่น่าสนใจมาก หมายถึงกลไกที่จะมีบทบาท มีอำนาจมีหน้าที่แล้วก็มีการขับเคลื่อนที่น่าสนใจ
ค่ะ
เอาจริงๆน่าสนใจ ผลจะเป็นยังไงก็รอดูกันเออพูดถึงท่านนายก ท่านรับตำแหน่งยังไม่ไปต่างประเทศเลยนะ
เดี๋ยวท่านมีจะไปแล้วค่ะ
มีเมื่อไหร่นะ
วันที่ สองถึงสี่ ตุลาคมค่ะ
ไปไหน
ไปโดฮากาตาร์ไปประชุมผู้นำกรอบความร่วมมือเอเชีย เอ ซี ดี ครั้งที่สาม
อืม
และเดี๋ยววันที่ แปด ถึงวันที่ สิบเอ็ด ตุลาเนี่ยค่ะ ท่านไปเวียงจันทร์ สปป.ลาว จะไปประชุมสุดยอดผู้นำอาเซียน
อืม
ครั้งที่ สี่สิบสี่ กับครั้งที่ สี่สิบห้า
อ่าเพราะฉะนั้น เออก็แปลว่าท่านจะเริ่มเดินทาง อ่าท่านนายกแพทองธารถ้าเทียบกับอดีตนายกเศรษฐาเนี่ยโอ้โหรายนั้น เดินทางหนักมาก ใช่ไหม
ค่ะ
อันนี้เริ่มมีกำหนดการเดี๋ยวอีกไม่กี่วันนะสัปดาห์หน้าแล้วเนี่ย
ใช่วันที่สองเนี่ยค่ะ วันนี้ ยี่สิบเจ็ด กันยาแล้วค่ะ
อ่ะ